กับสำหรับตัว iPhone Air นะครับหลายคนก็ต้องการตัวกระจกกันรอยแล้วก็ ฟิล์มหลังนะครับ ของตัว iFiLm ตัวนี้นะครับ ก็มี ตัวฟิล์มบางด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวกระจกกันรอยนะครับ เดี๋ยวเราติดตัวกระจกกันรอยก่อนนะครับ ตัวนี้กล่อง iFiLm นะครับ สำหรับ iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max ตัวนี้เป็น iPhone Air นะครับ นะครับ ตัวแพ็กเกจก็มาลักษณะนี้นะครับ บอกวิธีการติดตั้งมาให้ด้านหลังนะครับ เรามาแกะดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็มีตัวแนะนำการติดตั้งด้วยนะครับ ก็ตัวชุดสำหรับ ตัวเช็ดหน้าจอนะครับ ก็ตัวฟิล์มใส่มา ในซองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดหน้าจอก่อนนะครับ ก็ให้ทั้งตัวเก็บฝุ่นแล้วก็ผ้าเช็ด ก็ผ้าเปียกตัวนี้นะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดคราบต่างๆที่ เราเคยใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นครับลายนิ้วมือความมันจากนิ้วมือของเรานะครับ ก็เช็ดถึงขอบทุกด้านนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เช็ดด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ทำมาให้นะครับ ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หากมีฝุ่นก็ใช้ตัวเทปเก็บฝุ่นก็ได้นะครับ หากมองว่าสะอาดแล้วก็ติดฟิล์มได้เลยนะครับ เพื่อความมั่นใจก็เก็บฝุ่นอีกรอบก็ได้นะครับ ครับทีเดียวก็โอเคนะครับ ติดเองก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ความหนาจากหน้าจอขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราเองก็ลองหลายๆตัวนะครับสำหรับตัวกระจกกันรอยนะครับ ใครสนใจของ iFiLm ก็ลองดูในตะกร้าได้นะครับ จากนั้นก็โอเคนะครับ สัมผัสก็ ลื่นไหลดีนะครับ ตอนนี้แถมฟิล์มหลังมาให้ด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้นะครับหากใครต้องการติดก็ติดได้นะครับ ครับนี้ก็เป็นด้านหลัง ที่เราติด ฟิล์มด้านหลังของตัว iFiLm นะที่แถมมากับกระจกกันรอยของ iFiLm ที่เราติด ในต้นคลิปนะครับ เราอาจจะติดไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผ่านไปสองสามวันก็จะเรียบสนิทกว่านี้นะครับ ตอนนี้ยังมีฟองอากาศอยู่บ้างนะครับ ก็ลักษณะ ด้านหลังก็เป็นแบบลักษณะ texture หยาบนิดนึงนะครับ แต่เรียบนะครับ แต่จะมี texture สักมือนิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่กังวลในส่วนของความชื้น ความมันจากนิ้วเราที่ไปจับที่ด้านหลัง ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันได้ โอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ล็อกออกให้ด้วยนะครับตัวนี้